ฮะ
คือจำจาก
93
ไม่ใช่เข้า13ที่มันเป็นพูดไงดีวะ คือ95แล้วก็93ไงดิม เซิร์ฟเวอร์ทั่วไป
ฮะ
95หมายเลขห้อง 93
โอ้โห ฟังพวกเขาบ่นไปจะได้ไม่กลัว
ไออย่าง 99อย่างอ๋อ
93กูบอกว่าเข้า 95
เนี่ยเหรอคฤหาสน์มหาเศรษฐีอะ
โอ้ตายตายตายโอ้ย
ครับที่นี่แหละครับ
แล้วก็อย่างต่อ
คฤหาสน์ของคุณอัลเบิร์ต
93
นักวิทยาศาสตร์สตีฟเฟื่องงั้นเหรอ
13 3 อ่ะ 13ไหมเนาะ
ใหญ่โตกว่าที่คิดไว้ซะอีกเนี่ย อ่าฮะ
ห้อง 93
ถ่ายคลิปเอาไว้ไปยั่วเจ้าพงพัดดีกว่า เสียดายแทนเนี่ยอยากปอดแหกไม่เป็นเรื่อง
ถามเซิร์ฟถามเซิร์ฟถามเซิร์ฟ
95
แต่ว่า พงพัดเขาไม่
โอ้
ไออย่าง
สบายนี่
ย
95
ฉันว่ากลัวผีจนปอดแหกต่างหากนะ
เสี ยงแม่งจี
<laughs> นี่ เราเข้าไปสำรวจข้างในกันดีกว่า มึงเลิกขำได้ละไอ้เหี้ย
แม่งพูดคนเดียว
กูเล่นเกมอยู่
อ๋อ กูได้พูดคนเดียว
กูพาก ไอ้เหี้ยมืดจุงเบย ที่นี่ดูแปลกๆนะว่าไหม จริงด้วยนะ ที่นี่ดูเหมือนยังมีคนอยู่เลยอะ นั่นสิ แถมไฟก็ยังใช้ได้ มันไม่ดีแน่บางทีที่นี่อาจจะมีผีก็จริง มันอาจจะเป็นไปได้ ปีศาจ <laughs> นี่ เรากลับกันดีกว่าไหมอ่ะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเบยอ่ะ ฉันก็อยากกลับแล้วอะนะ ยิ่งเง่านะ ก็แค่ฟ้าผ่านะ
ไอบอลไออย่างเนี่ยงงหมดแล้วเนี่ย
จริงสิ ผมลืมสนิทเลย
เซิร์ฟเวอร์ทั่วไป 95แล้วก็หมายเลขห้อง 93
ได้ข่าวว่าเย็นวันนี้มีพายุเข้าด้วยนะครับ ถ้าฝนตกลงแล้วแล้วก็พวกคุณได้ติดอยู่ที่นี่ยาวแน่นอนที่ไงไว้พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันใหม่ดีกว่านะครับ หันซ้ายหันขวาไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ
เบื่อฮะ
ไอ้กาก รีบตามตูดหมอนั่นไปเลย ใครกากก็ไปให้หมด พวกมึงอะ กูจะดูแถวนี้หน่อยนะ กูก็ด้วยนะ เจ๋งเลย นั่นแหละไปดูข้างบนสักกันหน่อยนะ
บอลใจบอลบอลบอลเร็วบอลบอลจับปั๊มแล้วบอลมา
สวัสดีพวก
ไปเดี๋ยวฟังกูเตอร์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 
ไปไปไป
กระตุกนิดหน่อยใช้บันไดแคมถ่าย
ไป อ้าวบอลไปไหนอะ
2 นาทีแล้ว ไปต่อ จะพยายามไม่พับหน้าจอเนี่ย ประตู ดูเหมือนว่าฝนกำลังจะตกกันนะ เราไม่ควรมาที่นี่เบย ปราโมด เฮ้ยหูฟังพังมาหรอไม่ได้ยินเสียงเลย อ๋อไอพวกนั้นไม่ออกกันไปหมดแล้วครับ เหลือกูคนเดียวแล้วตอนนี้ หาเพื่อนมาเล่นดีกว่า เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ อะไรวะอะไรสะท้อนแสง แผนที่ ห้องครัวห้องน้ำห้องโถง ขึ้นไปดูชั้นบนแล้วกันนะ โหขึ้นบันไดมึงยังทำหลอนละ สวัสดีพวก ว่าไง ดูเหมือนว่าไอ้นี่มันกำลังถ่ายวิดีโออยู่นะ ขนลุก ขนลุก เชี่ยแม่งน่ากลัวยิบหายเลย อะ อะไรวะ อ๋อแอบในตู้ เชี่ยเกมแม่งน่ากลัวเหี้ย ขนาดเป็นภาพนี้กูแม่งเสือกกลัวได้ ทำให้กูกลัวได้ แอมเนเซียยังไม่น่ากลัวเท่านี้เลย ลงไปชั้นล่าง โอ้กระตุกกระตุกใช้บันไดแคมถ่ายเลยกระตุกเนี่ย เหมือนแม่งใช้แฟลชถ่ายไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน โห พอแค่นี้แหละครับ แม่งไม่มีเพื่อนคุยเลย